อุ้ยเขาหัวไป90บักปอบไปเลยละ อุ้ยล่มเสย เขาว่าทนพิษบาดแผลบ่อยอะ
ดาวอ้ายดาว
บักไอ้ยิงดาวไปใส่วะ อ๋อ มันคาดว่าเป็นกอง พูดละ
นี่อ้ายความเมื่อ
เสียบดากครับบองเสียบดากครับ บักไอ้ว่าดาวไอ้ว่าเขียวดาว บักข้างในก็ตายดับแนวนะ เฮ้ยมีบังไอ้ว่าตั้งอยู่240ไอ้ว่าตรงมีแหละ เสียบดากสะบั้นเอ้าดาวสว่างเลยบักปอบ มีรถไหมรถ ดับแนวสั้นบ่ดิ อีนี่บอกว่ากูลกไม่อยู่นะอย่าเฮ็ดจังสั้นมันบอกดีวะ สวย ตายที่ก็บอกปอบ อุ้ยวงฟ้าที่สุดเลยเอานะ สาวไทยบ่มัก บ่าวลาวเดี๋ยวมักครับสาวไทยมักบ่าวลาวกันแหละ บ่เอาสาวผมว่าบ่เกี่ยวกับประเทศนะ ผมว่าเกี่ยวกับที่ว่าแบบเขามีโอกาสได้พ้อหน้ากัน เกี่ยวกับโอกาสว่า เขามีโอกาสได้จีบกันได้อย่างเสียแม่น ดาวบักไอ้ว่า มักเวลาผมว่าพวกเกี่ยวกับประเทศดอก มักที่จังหวะเขาได้พ้อกันบางคนเหตุงานนับกันนี่เสียส่วนมากจีบกันเพราะอีหยังเอาหนึ่งเขาเล่นเกมพ้อกันนั่นนะหลายๆคนเนี่ย
ค่อยมักเสียงหัวครับ
เล่นเกมพ้อกันกับจีบกันทั้งคนอยู่ใกล้กันมองเหตุงานเดียวกันก็ได้เป็นผัวเป็นเมียกันซ้ำ2 5 2 5 2ตัวเล็กข้างใน2 3ตัว
ดาวตัวนึง
สวยสวย น้องพรอุ้ยข่อยมักเสียงหัวเจ้าขอบคุณครับ แม่นบ่ล่ะว้าวอีหลีเตีย มันออกบ่เหรอ มันสูบมูบ่ะ
ไม่เห็นเลย
ไอเห็นสองโตนะเห็นนะเอ้า
คนนี้ จุดเปิด
เพียเพียเพีย ดาวอยู่ สวยวงฝ่ายหาเก็บไอ้ว่าไหลเลยวะไอ้ว่ามันเก็บมาได้หรอ สวัสดีจ้ามาคนที่เด่นน้ำไม้เดียวนะบอกให้มักผู้ใดลา เอโฟเซตเอโฟเซตเนี่ยเอาไหมเอโฟเซตเอาไหม โอ้ยสุดยอดเลยนะบ่ต้องอัพบ่ต้องเอิบเลย
ขอยาพอละ ขอสี่
เพราะไรเดี๋ยวครับเพราะไหนครับเขาไปนะ เดี๋ยวก็คนดูเรียนอยู่ครับนี่ก็คนดูทุกคนอะไรเนี่ย ว่าเอเอมิกกี้สวัสดีครับโอ้ยเขาบอกว่าเอเอมันค่อยรุดเลยจะเอ
โอ้ลบลบ
มีตัวลง มันลงไหมมันลงไหม150ถือมันละเอามันก็มองละลากหัวโชว์สเต็ปละโชว์สเต็ปไปเลยละดึงข้างๆละสวย
โอ้ยเรียนจวด
พบศัตรูแล้ว
ขึ้นจังเฮือนแล้วมันหลีมันหลีมันจอบแล้วมันจอบแล้วมันสะบัดของเรานะ
นั่นนั่น
จังหวะนี้ครับวิ่งไปครับ เข้าหัวจังๆเข้าหัวจังๆ พูดฟังพูดนะอุ้ยมันลงไหม อุ้ยเขาหัวไปเก้าสีบักปอบไปเลยละ อุ้ยล่มเสย เขาว่าทนพิษบาดแผลบ่อยอะ
ดาวอ้ายดาว
บักไอ้ยิงดาวไปใส่วะ อ๋อ มันคาดว่าเป็นกอง พูดละ
นี่อ้ายความว่า
เสียบดากครับบองเสียบดากครับ บักไอ้ว่าดาวไอ้ว่าเขียวดาว บักข้างในก็ตายดับแนวนะ นี่ละอีกตัวนึงอ่ะ <gasps> มันเกิดขึ้นไวมากดีแล้วล่ะดีแล้ว
เยี่ยมเลย
ว้าว
แต่ตลาดก็ดู
โอ้คือเหรียญหลายแต่ 3,000 ผมได้บัดนี้ มูทางเอา อุ้ยโซบักหลายสูเฮ้ยหาเหรียญเนี่ย อุ้ยเหรียญอีกแล้วคุณ โอ้ยว่าบักหลายเนี่ยถู
นั่นเลยแหละ ครับผมไปหมด
สู้ๆครับครับผมสวัสดีจ้าน้องนัชชาสวัสดีครับ ถึงว่าสาวทีมตายว่าตายเลย คันเขาบอกอุ้มมึงทีมมัตสั้นสามลงตกเป๊ะทีมแบบนั้นตายนั่น ทีมแบบนั้น <laughs> ทีมลงมาตั้งสั้นสามสั้นที่ตกลงมาก็ตายครับมองแล้วกันคันเขาทิ้งหรือว่าเขาหนีจากเราไปเขาบอกเลิกเนี่ยมันไม่ตายหรอกกัน มิดซุ่มซัวแหละตาย ถึงทีมมันให้เงือกคน โอ้ยให้ไอ้สิแตกดอกคนแตกก็ควบเต็มประเทศไทยอยู่70 ล้านคนพุ่นนะ ผู้สาวก็ได้วันบ่ป่านมัน อันนั้นหลายมัน หาเอาไม่พี่น้องเขาบ่ดีเขาก็หาเอาไม่เขาตัดใจเว้ย ผู้บ่าวผู้บะซ้ายกันว่ามันเป็นหามทองคำได้ข้างดอกกันพี่น้องหาไม่ก็ได้
โอ้ยบ่21หน่วยวะ เออ บุญจัด
เฮ้ยมีบ่องไอ้วอยตั้งอยู่ 240
พบศัตรูแล้ว
แต่ว่าต้องมีแหละ แสบดากสะบั้นเอ้าดาวสองเลยบอกปอบ มีรถไหมรถ
ไอ้หกตอนไหนได้
คือดับแนวสั้นมาดิ อีนี่บอกว่ากูลงใหม่ๆอยู่นะอย่าเฮ็ดจังสั้นมันบอกดีวะ สวย บละ ขามันดับเดียวละเสียบดากมหาศาลเสียบดากมหาศาล ดาวครับมองเลย โอ้โหนี่มันเสียบดากจริงๆเหรอเนี่ยยังอันตรายเหมือนเดิมนะ ว้าว เฮ้ยมีก้อนหิน300 300สัว มันเสียบดากวะเนี่ย300 300บ่ได้ตายบ่ได้ตาย
ผมสองตัว เออ
ตายคือก็บอกปอบ
เขาเปิดจุดเจ็ดด้วยน่ะ เปิดจุด
พูดเลยอ่ะเท่ขนาดวะ เดี๋ยวมันยิงกูตีหรือกูถึงรถวะเดี๋ยว
ดาวดาวดาวเหลือตรงเสาขาวอ่ะมีตัวหนึ่ง เสากังหันอ่ะ
ตายซะ
สวยสวยเรือบักเดียวว่าแบบว้าวนี่มันแสบดากจริงๆเนี่ย คือมันโดดละเอามันโดดเอามันโดดยิงมันน่าคักโลดทุบเนี่ย ดาเมจได้หลายดาเมจได้หลาย เนี่ยมันนั่งกูซูอยู่เห็นมั้เนี่ยอ๋อแวน ต้นไม้ตัวนี้
เทิงกูเดียว
มันคือว่าโคตรหาขวอยู่เนี่ย อันนี้มันโดดอันหินอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
มันโดดก้อนหินใหญ่นะโดดก้อนหินใหญ่ตกเป๊ะลงก้อนหินใหญ่เห็นแวบๆอยู่ หินใหญ่หินใหญ่ หินใหญ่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  ว้าว Yes sir, I get from again. How is that from? Yes sir. <laughs> แน่ละที่เขาเอิ้นละเสียบดัก <laughs>